ครับสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ ติว NT นะครับวันนี้เป็นข้อที่สาม ซึ่งข้อสอบ NT ครูเอามาจากสพป โคราชนะครับเป็น พี เอ็น NT นะครับคิดคำนวณป .สาม ดูโจทย์เลยครับ ไก่หมูวัวนับหัวรวมกันได้สามสิบหัว มีไก่อยู่สิบสามตัว นับขาวัวได้ยี่สิบขา มีหมูทั้งหมดกี่ตัว กอไก่สิบตัวขอไข่สิบสองตัวขอควายสิบเอ็ดตัว งองูสิบสามตัว นักเรียนคนไหนจะลองทำดูนะทำได้เลยนะครับนักเรียนกดปุ่มหยุดชั่วคราวนะครับนักเรียนทำได้เลย ครูจะ เฉลยเลยนะครับ ข้อนี้โจทย์ถามว่าหมูทั้งหมดมีกี่ตัว นะครับ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง ให้ว่ามีสัตว์สามอย่างไก่หมูวัวนับ นับหัวรวมกันได้สามสิบหัว นั่นหมายความว่าสัตว์ทั้งหมดมีสามสิบ สามสิบตัวนะครับเพราะมีสามสิบหัว นะครับ ทีนี้เขาบอกแล้วว่ามีไก่อยู่สิบสามตัว เราก็เอาเอาไปลบก่อนนะครับเอาสามสิบ ลบด้วยสิบสามนะครับ อันนี้เป็นสิบ อันนี้เหลือสอง สิบลบสามได้เจ็ด สองลบหนึ่งได้หนึ่ง อ่าทีนี้ลบไก่ไปแล้วนะครับตอนนี้ แสดงว่า อ่า วัวกับหมูมีสิบเจ็ดตัวทีนี้มาดูวัววัวเขาบอกว่านับขาวัวได้ยี่สิบขา นะครับ นับได้ยี่สิบขา วัวตัวหนึ่งมีสี่ขา นะครับเราก็เอาสี่ไป ไปหารนะครับ สี่ ห้า ยี่สิบ ก็แสดงว่ามีวัวอยู่ห้าตัว นะครับเอาห้าตัวนี้ไป ลบไปลบจากสิบเจ็ดนะครับ เอาไปลบ เหลือสอง เหลือหนึ่ง นะครับพอลบเรียบร้อยแล้ว สิบสองตัวนี้คือ หมูนะครับ นะคือหมูเพราะว่า เราเอาไก่ไปลบแล้วนะครับ มันเหลือ สิบเจ็ดตัวแล้วก็เอาวัวไปลบอีกห้าตัว นะครับเหลือสิบสอง ซึ่งคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ ขอไข่ครับ